โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม LasNoChes ผมแล้วนี้ไม่ได้มาเล่น L นะครับ แต่วันนี้มา เริ่มโปรเจกต์ใหม่อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นช่วงใหม่ของรายการเรานั่นเองก็คือจะทำการ สุ่มไม่ใช่สุ่มสิส่งกล่อง skin แลกกันนะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาส่งกล่อง skin ส่งมาส่งกลับไม่โกงนะฮะก็มาส่งกับน้องเจฟนั่นเองครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นแหละนี่แหละน้องเจฟนะผมที่จะมาส่งกับเราวันนี้นะฮะ ก็วันนี้จะมาส่งสัก2กล่องแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเราส่งก่อนก็ได้นะครับ ต้องถามก่อนว่าเจฟอยากได้ตัวอะไรไหมนี่
อะไรนะ
อยากได้ตัวอะไรไหม
ก็แล้วแต่พี่จะส่งมาตัวไหนถนัดผมก็ดีใจอ่ะ
มันก็สุ่มอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเคลุยเลยนะครับปลดล็อก Mastery Skin ให้เพื่อน โอเค รับนะ เตรียมตัวนะครับส่งกดเลยจะได้ตัวอะไรวะ เรียบร้อยส่งแล้ว ไอตัวนี้ พอไหวไหมเนี่ยน้อง
เจฟเหรอ
พอไหวไหม
โอเค ก็เล่นเป็นอ่ะ
โอเคน้องส่งมาให้พี่ก่อนกล่องนะเดี๋ยวจะส่งไปส่งมาส่งไปส่งมา
จัดไป
โอเค ขอภาวนาให้เป็น Legendary ไว้นะ หรือว่าขอ skin 300ขึ้นก็พอ ขอ300ขึ้นนะภาวนาไว้ท่านผู้ชม ผมจะได้ตัวอะไรผมจะได้ตัวอะไรลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
ส่งไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้เล็กไซโคปาร์ตี้
บูปาตี้เล็กไซเจ็ดเค415โหแพงแพงแพง
เป็นไง เทพไหมล่ะ
เฮ้ย เท่มากเลยน้อง สุดยอดสุดยอด มาเดี๋ยวพี่ส่งให้อีกกล่องก็คนละ2กล่องนะครับวันนี้ พี่เจฟ คราวนี้ขอให้ได้ Legendary ไปเลยแล้วกันน้อง
Legendary ได้ครบทุกตัวแล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> ตัวอะไรวะเอ้ยตัวนี้เล่นได้อยู่เอ้ย skin นี้ก็มันก็ไม่ถือว่าโหดอะไรแต่มันสวยดีนะ
เล่นแกแทงไม่เป็นพอใจเป้า
<laughs> ฝึกคนเรามี skin แล้วก็ต้องฝึก
โอเค จัดไปตาผมละ
มา เราจะมาลุ้นกันอีกรอบนะว่าท่านผู้ชมว่าผมจะได้อะไร ลุ้นเหมือนกันเนี่ย ขอ Legendary ขอ Legendary ไม่ Legendary ก็ได้ตัวอะไรก็ได้
จะกดแล้วนะ
โอเคลุยมา
จะกดแล้ว หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
โอ้ได้ skin 535
500เลยเหรอ
535
เย็ดขี้นี่มันแต่บอกเลยไม่เคยเล่นตัวนี้
อะไร
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝึกก็ได้
535เลยเนี่ย
โอเคโอ้
ทำไมพี่แม่งได้แต่ skin โหดๆจังวะผมได้ skin
ทำไมพี่
กาก
เฮ้ยรู้สึก ก็ใครที่อยากแลก skin ทำกิจกรรมแบบนี้กับผมก็ไปทักแชทใน Fanpage นะครับ คุยกันได้ใน Fanpage อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันอีกประมาณ 2-3 กล่องแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ ก็มาต่อกันกล่องที่3นะครับผม คนที่ยังส่งกับผมก็ยังเป็นน้องเจฟคนเดิมเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับน้องเจฟ
สวัสดีครับ
มา โอเค งั้นผมจะส่งให้น้องเขาก่อนละกันนะ อยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหมนี่
มีเยอะแล้วไม่มีตัวที่อยากได้เลยเอา skin ใหม่ๆมาเอา
โอเค นะครับผม เอาของแพงไป ลุย กดส่งเรียบร้อย ชวับ ตัวอะไรวะ โอ้โอลาฟนะครับผม For Skin โอลาฟกี่บาทวะเนี่ย
โอ้ก็เล่นเวลาเป็นอยู่ละพอเป็นนะงั้นตามผมส่งคืนละผมจะส่งแล้วนะ
เดี๋ยวดู ครับผม ขอ Legendary แล้วกันเนาะ
อ้าวลุ้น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 
150
หนึ่งสองสาม
ตัวอะไรครับ ลุ้นลุ้นมาแล้ว
ได้เอสเรียวอ่ะ แต่ไม่ใช่ legendary
Nottingham S เดี๋ยวดูแป๊บ Nottingham S เหรอ Nottingham อันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ มา
ตาพี่ละ
เดี๋ยวพี่ส่งกลับไปน้อง เอาตัวอะไรดีตอนนี้
แล้วแต่พี่เลย ผมไม่รู้อะ
แล้วแต่พี่อ่ะมันแล้วของพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า 400 500ขึ้นแค่นั้นแหละที่ผมอยากได้
400 500ลุย กดเรียบร้อย โอ้เฮ้ย ใช้ได้ตัวนี้
อะไรอะ
Dragon
Dragon Slayer เวนนี่
เวนนี่
ก็สวยดีอะ
สวยสวยสวยอยู่ เรากินดูแล้วนะน่าจะ300
มาตาผม
มากล่องสุดท้ายกล่องที่4นะครับ ของคลิปนี้ ตัวอะไรเอ่ย ดูซิจะได้ตัวอะไร ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นี่ก็คลิปแรกนะครับ ในการเปิดกล่อง skin ก็ไม่ได้มีเยอะอะไร ดูซิจะเป็นตัวอะไรมา
จัดไปหนึ่งสองสาม
มาแล้ว
โอ้โหพี่เล่นตัวนี้ไม่เป็นนำว่า
โอ้ เล่นไม่เป็นวะ
ทำไมตานี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ดีเลยวะ
Bird of แต่ดูราคาแบบดูราคาที่น้องมันเท่าไหร่ Burst อะไรเนี่ยแหละ Burst of สักอย่าง Anivia อ๋อ อันนี้ตัวนี้แม่งไม่เคยเล่นเลยวะเล่นไม่เป็นนะครับ โอเค วันนี้ก็มาส่ง skin กับน้องเจฟ4กล่องแค่นี้นะครับ ก็ใครที่อยากส่ง skin กับผมนี้ก็ไปคุยกันใน Fanpage แล้วกันนะ โอเค โอเคครับ ก็วันนี้ bye bye ท่านผู้ชมด้วยนะผม เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ